สบายดีทุกคนมือนี้ตุกซิผ่าไปเบิ่งประเพณีข้องคนมงเนาะซงแฟนตุกขนาเพิ่นเป็นคนมงแต่ส่วนตรงนี้เป็นคนลาวแท้แฟนเพิ่นเป็นคนมงนะมือนี้จผพามาเบิง่งพอดีนีพี่น้องเพิ่อนอยู่บ่อสบายเนาะเพิ่นมาเห็ดพี่เห็ดตามพิธีคนมงข้องเพิ่นเนาะเขาก็สิมาเห็ดเข้าผู้หญิงกับผ่้หเวี้ยงลายเห็ดหุงเข้าตรงไกลส่วนมู่นี้เป็นเบียข้องผู้สายหมดเลยเนาะ ซึ่งจะแตกแต่างจากคนหล่าหัวน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าคนมงงนี่จะมีแต่ผู้ชายเพิ่นเกี่ยมมีดมาเพื่อขวกินเนาะแต่ว่าคนาหลฮานี้จะมีแต่ผู้หญิงที่เกี่ยมมีดมาขวกินซวยกันตอนนี้พวกเขากาลังต้มไก่เนาะต้มไก่ซ่องตัวเพื่อจะไปเฮพิทีซึ่งเฮพิธีแบบว่าสูคอนมัดแค้นให้พี่น้องผู้เพิ่อนอยู่บ่อสบายแล้วดีขึ้นเนาะ นี่เป็นความเสื้อมันเป็นประเทณี่ห้องคนมงเนาะนี่ถือวิธีการทําพี่ห้องคนมงเนาะท่านี้นะท่าโดดขึ้นตังแบบทางล่างนี้นะทางที่ม่อพี่เพิ่นทานาปิดตาอยู่ได้แต่เพิ่นกันโดดดนแม่นขนาดตุ้มมาให้เธอทําอีกนะตุก,กอเปิดตาเลือดเสื้อเด้แบบนี้นะ เพราะว่าบบเคยเห็นจักเธอฮานามามีแฟนคนโมงแล้วคอยมาเห็นแบบนี้ หลังจากเ็นเพิธีแล้วแล้วน้อพวกเสากก็สมัตตั้งเข้ากินผู้หญิงก็จะกินสัผู้หญิงผู้ชายเพื่อนก็นจะทําพิธีอยู่ทางไหนคเนาะสำหรับคลิปนี้ตุกไปก่อนเดิมมือหน้าซิมาลงคลิปใหม่ๆให้เบิรงนดีบ๊ายบาย